สวัสดีค่ะ หลังจากเราทานข้าวอิ่มนะคะทุกคนเรามาอัปเดตงานนะคะ
มาแล้วมาแล้วส่งมนต์โอมมาแล้ว โอ้รอกี่มาได้ ออกแดดแน่ละ
ค่อยมาก่อนเจ้า
โอ้ ไม่เห็นเนาะไอ้มากระโดดเลย
พ่อก็ไปกินข้าวแล้วเนาะ
ฮะ พอไปกินข้าว
เออ
ไปกินข้าวใน2 ชั่วโมงอะนะล่ะ ก็บ่แปลกใจดอก
ใช่
แล้วลูกนะ
อืม วันนี้มีผู้ช่วยเยอะเลยนะคะ
อันนี้ก็เพิ่งออกจากหู อันนั้นก็สิ
มาคนแรกเลย
เออพี่จิโกะมาก่อนค่ะ
มาตั้งแต่ตี 5:30นี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มาก่อนโตนะ
เจ้าของอยู่นี่ออกมาจากโมง
มาเมื่อไหร่
มาตั้งแต่เมื่อวานนี่ มาตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าเทียง
เออเนี่ยมาก่อนจิโกะดิ
อ๋อ
เอามาก่อนเจ้า
โตกันนะถ้าน้ำบ่ท่วมหูบ่ออกดอกฝนบ่ตกขนาด
ช้างมาก่อนเจ้าแล้วหมู่บ้าน
น้ำท่วมหูดดิเฮ้ย
แมน
น้ำท่วมหู
ออกมาพร้อมกันกับอึ่งนะ
ถ้าบ่ออกมามันตาย
น้ำท่วม
เออน้ำท่วมหู
ดังตาย
อันนี้มันถ่ายคลิปบ่นี่
อุ้ย
อันนี้เจ้าถ่ายคลิปบ่นี่ถ่ายอยู่บ่
บางกล้อง โอ้ยเต็มเต็ม
เออโอ้ยบ่อันนี้มาอย่างนี่ต้องสอบถามดิต้องสอบถามมาอย่าง
หืม
อันนี้น้ำท่วมหูอันนั้นออก
มาช่วยงาน
มาออกแบบไหม
อ๋อ
เกิด
ครบทีมนะนี่พี่คุมงาน
คุมงาน
เหรอ
นี่คุมงาน
ออกแบบ
อันนั้นออกแบบ อันนี้ให้ยังเฮ้ย
นั่งยืน
ออกไป
อันนี้ออกไป
รู้ต้องการเลย
อ่ะผู้คนงานบุญผู้ปฏิบัติงานนี่บุญ
ของแท้อยู่นี่
เออนั่นแหละนั่นผู้ปฏิบัติงานเด้ฮะ
ว่าปากว่าติง
โตสังเกตเบิ้ง
ยัง
ไอ้ตั้งแต่ไอ้บ่มาเห็นปะเสื่อมกับบ่แล้ว
อืม
เออเพราะเมื่อได้ไอ้มาไอ้บ่บุญอ่ะขึ้นไป4 แผ่นแล้วบุญอ่ะ
ชิแล้วแล้วเนาะ
สิแล้วแล้ว มันต้องเบิ่งประสิทธิภาพกับทีมของทีมงานเด้
มาคุมงานตินี่
อืมอาสันเศร้าเมื่อยแล้วฮะนะอาสันเสื่อมได้2 เส้นนะเศร้าเมื่อยแล้ว ถ้าบอก
โทรนำผู้นั้นผู้นี้เต้เศร้าๆพุ่น
ไป
อันนี้ลืมตาดูโลกตอน9 โมง
เจ้าเด
นะ
เจ้าเด
โอ้อันนี้ลืมตาดูโลกแต่7 โมงอยู่หันตะว่าอัน
ออกมา
ลุกขึ้นมาแล้ว
อืม
เออลุกขึ้นมา
นอนต่อ
เงียวแล้วก็ต้อง ออกมาออกมาดูโลกภายนอกกันประมาณจะ9 โมงแหละกันโทษตามัน
อืม
มันก็ลืมตาดูโลกพอดี9 โมง
ถึงจะเสด็จได้เนาะ พี่จิโก้ number one นะพี่จิโก้
จิโก้ตั้งแต่ดูลงจังมง
6 โมง 6 โมงลุกอาบน้ำแล้วผมอะ
โอ้
อาบน้ำ6 โมง <laughs> จริง
พี่ก็ลืมตาดูโลก7 โมง8 โมงอาบน้ำ
แต่ออกมาถึงนี่
กว่าขัดสีชีวิวันกว่าจะขาวกว่าจะแบบ
แต่
ขี้หัวขี้ใครออกหมดก็9 โมง
ขี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ขี้ครึ่งชั่วโมงอาบน้ำอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ค่อยออกมา9 โมงพอดีไง ออกมา9 โมงแล้วก็มาโทรตามไอ้นี่ลืมตาดูโลก9 โมงไงเนี่ย
เอาต่อไป
มา
เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ร่มนะ
เพิ่นอยู่โฮม
โอ้สมพรเนาะจังมีป้ามีติ่งจะมีเศร้าจะเธอ
อะไร
สมพรจะมีเศร้าเนาะ
อะไร
แม่ยื่นน้ำให้เขาหน่อยนั่นน่ะน้ำอยู่ข้างล่าง
ผู้คุมงาน
น้ำเขาคือตากแดดใช่ไหม
ผู้คุมงาน
น้ำมันคือตากแดดใช่ไหม
น้ำยัง โอ้มันเย็นโพด
อ่ะ
ต้องกินน้ำอุณหภูมิ
ต้องการน้ำแล้ว
เราต้องลดอุณหภูมิมีเงินอีก6 บาท 50 ตังค์เลย
ผู้ปฏิบัติงานนั่งอยู่นู่น
เท่าไหร่เท่าไหร่มันมาทำไม
ส่วนนี้ผู้คุมงาน ส่วนทางนี้ ผู้ปฏิบัติงานเหมือนกันนะ
ออกแบบ
อ๋อออกแบบออกแบบ
ออกไป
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 ถูกใจเลยแหละ ถูกใจกันเลย
อย่าว่าเลยเนาะโน
อ่ะ
ขึ้นไปวัดไอ้เพื่อนดู
โอ้ย
มัน
มันละเกิน
ไปแม่
ขึ้นไปวัดขึ้นไปวัด
โดนเรียกตัวแล้วน่ะ
ป้าข่อย
บ่เกินก็บ่ถึง
ข่อยก็บ่ได้
อย่าง
ข่อยก็บ่ได้ไปดนหรอเด้
เอาเกียงกันแล้วทีนี้
บ่ค่อยได้ไก่วัดไก่ว่าปานใด
บอกลงมานั่นนี่เขาเจ้าสิตัด
บ่ค่อยได้ไก่วัดไก่ว่าปานใด
เออ
เขาวัดเขาวัด
ไปไป
นั่นแหละ
ผู้นึงเชื่อมผู้นึงวัดล่ะ
เอาก่อนเร็วๆเห็นนั่นน่ะ
อ้าว
พี่ชิดมา
อันนั้นตัดอันนั้นตัดอยู่นิ่ง
มาตัดออกช่องมนโอมหน่อยวันนี้ยังไม่ได้จับอะไรเลย
ๆจับยังไงยกแผ่นยกแผ่น
เอาหน้าหน่อยเอาหน้าหน่อย
พี่ยกแผ่นไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มี
มาเลยมาเลย
มาแม่ตัดง่ายๆหนึ่งกดมันก็เจนปุดเลย
ไปแล้วนะคะบานุ
ก่อน
บานุขึ้นห้างแล้ว
บอกกันมาเลย
แผ่นที่สี่เราจะได้พบ
แผ่นที่สี่
แผ่นที่สี่แล้วนะคะ ทั้งหมด
9
9 แผ่น โอเค
อะไรก่อน
บ่แตงเห็นเขาเจ้าหนีน้ำกวนลวด
บานุลงมือแล้วนะคะ ผู้ช่วยลุงช่างนะคะ ขึ้นไปอยู่กับลุงช่างข้างบน ขึ้นห้าน ฮ้าน โอ้ ฮ้อนคัก
อันนี้ช่างตัด นั่นช่างวัด อันนั้นช่างเชื่อม อันนี้ช่างเดินเหล็ก
ฮะ
ขยับนั่งร้านค่ะ
จับตัวใดไปใส่
มันต้องมี
95.5.
95.5
บ่แม่น บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
เดี๋ยวลบ
เอาใหม่ เอาใหม่
ออกลูกขาพอ สิมานั่งอยู่นี่นะ
เปลี่ยนแผนกแล้วบ่ ฮั่น
บ่ เขาไปขี่
ว่า
คนตัดไปขี่
ผู้คุมงาน เปลี่ยนแผนก โอ้ย
ว้าย ร้านคุณนี่แหม เอ้ย นั่นเป็นหยังก่อนนี่นะ
ใจเย็นๆ จาน ฮ้อนแน่นอนทางเตอเนาะ
เออ
อ่ะ ชัวร์ ชัวร์
54.4
54.4
ไปอีก วัดไหน
54.5
ฮะ
54.5
วัดสะก่อนมึงอย่าพอวัดเลย
544 กับ 545 คิดแบบญี่ปุ่นได้ไหม 54.4 54.5
54
บอกหวยแล้ว ไอชิด
จะบอกหลายรอบเลยแม่
บอกเลขแล้ว
ก่อนสองเส้นแรก
แข้ง
สิแข้งให้ยังพอ
อ่ะ มาอัปเดตนะคะทุกคน อ้าว เปลี่ยนแผนก
อ้าว รายการ
จัดไป เรียบร้อยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
เนียนบ่ได้